Nissan Almera
อ๋อทุกปีเออ
Sportech นะครับทำกุญแจรีโมทเพิ่มนะครับ
ตมสี่ก็ ทำเรื่องหยุดชั่วคราวไว้
อ่าอันนี้เราโปรแกรมเสร็จแล้วเราจะมาลอง test กุญแจกันนะครับ
เอาไปแจ้งเปิดก็ใช้งานได้เลย
อันนี้ตัวที่เราทำให้ใหม่ให้ลูกค้าใหม่นะครับ ล็อก กดล็อก นี่ตัวเดิมของลูกค้านะครับ อยู่ในซองนี่คือตัวเดิมนะครับ ล็อก กดล็อกอ่า นี่ตัวใหม่ ตัวใหม่ที่เราทำให้นะครับ ล็อก กดล็อก อ่ะเราจะลอง test สตาร์ทด้วยตัวใหม่เลยนะครับ กระเป๋าเราจะวางไว้หน้ากระเป๋านะครับ ตัวใหม่นะครับ จะลองเข้าไป test สตาร์ทเลยนะครับ ปุ่มสตาร์ทอยู่ตรงนี้นะครับ เราสตาร์ทเลยนะครับ สตาร์ทด้วยตัวใหม่นะครับ โอเค สตาร์ทติดนะครับ จบครับ Nissan Sportech Nissan Almera Sportech ทำกุญแจรีโมทเพิ่มนะครับ อ่าเราจะดับเครื่องลอง test รีโมทตัวใหม่ให้ดูนะครับ ล็อก กดล็อก ฝาท้ายเปิดได้ปกตินะครับ ฟังเสียงนะครับ อ่า ฝาท้ายเด้งขึ้นแล้วนะครับ ฝาท้ายเด้งขึ้นแล้วครับ โอเค เราจะไปเอาตัวเดิมลูกค้ามาลอง test ให้ดูนะครับ ตัวเดิมวางอยู่ข้างหน้านะครับ ตัวเดิมของลูกค้าเราวางไว้หน้ารถนะครับ ตัวเดิมนะครับ ฝาท้ายเปิดอยู่นะครับ ตอนนี้ ล็อก กดล็อก จบครับ